เรามีศึกใหญ่เพราะว่า channel นะครับก็จะอัปเดตใน เดือนนี้ สองวันต่อไปเราจะต้องทำผลใหญ่หลอดจานเดลให้ได้เฮ้ย ยี่สิบเก้าล้านทุกคน สวัสดีเจ้า เราไม่ได้เจอกันมานานมากๆเลยใช่ไหมทุกคน ในนี้ก็เรามาเปิดไข่ฟองแรกเลย เราจะมาทำ quest กันนะเอ้ย เอ้ยโชคดีอยู่ได้กะปิปลาร้ามา นี้เราจะมาทำสองอย่างก็คือเราจะมาทำ quest ให้ดูแต่ถ้าเกิดมันเป็นพวกยากๆผมไม่เอาชาไม้เป็น มันยากไหมดูดิเอาอะไรมาใส่อ่ะ ไม่เอาก็ไล่อ่ะมันเป็น Pinky Paint ก็คือเราจะต้องเอา เขาเรียกว่าอะไรนะ เราจะต้องเอาไอ้นี่ไปใส่ทุกคน ไอ้ผลมีหนามซึ่งส่วนเราไม่มีนะครับขอโทษด้วยเดี๋ยวคลิปหน้ามาทำให้ดูแล้วกันแต่วันนี้เรามีศึกใหญ่เพราะว่า channel นะครับก็จะอัปเดตใน เดือนนี้ สองวันต่อไปเราจะต้องทำผลใหญ่หลอดจานเดลให้ได้ ซึ่งเราต้องใช้จริงๆเราต้องใช้ Grandmaster แต่วันนี้เราจะใช้แค่ master อย่างเดียว มันจะใหญ่ไหมเนี่ย ถ้าเกิดมันติด rainbow มันก็จะดีทุกคนถ้าเกิดมันไม่ติด rainbow มันก็จะแย่นะ มา ส่วนใหญ่ที่ผมจะทำก็คือเราจะใช้ไทรเซราทอปกันนะครับผมไทรเซราทอป อุ้ยมันนิ้วมันบังกล้องตลอดเลยอะมาวางตัวแรกไปก่อนตัวแรกปึ๊บนี่ไปขอเพื่อนมา อ่าเพราะว่า ทุกคนเสียดายมากอะไอสัตว์เลี้ยง limited ทั้งหมดอะผมเผลอขายหมดทุกตัว ไม่เป็นไรแล้วเราเก็บแบบใหม่ได้เราเก็บอันใหม่ได้ทุกคนเราไม่ซีเรียสอยู่แล้ว ยิ่งซีเรียสยิ่งไม่ดีครับไป เราจะวางห่างกันประมาณยี่สิบสามสิบวิเอ้ยโอ้ย หนาว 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 แล้วดูดิ แสงอาทิตย์มันสวยงามมากแต่แบบอากาศมันดูแบบไม่ได้อะเข้าใจไหม โป๊ะ godly หนึ่ง advance สองโป๊ะ โป๊ะ basic สาม หนึ่งสอง สามเฮ้ ติดแล้ว ติด silver หนึ่งอันแล้วก็อะไรหนึ่งอันติด silver นะ silver มันคูณเท่าไหร่จะไปดูในอันนี้มาคูณสองแต่ มันไม่น่าคูณสองนะมันน่าจะประมาณคูณสิบนะทุกคนประมาณนั้น
ขออภัยด้วยภาพต่อไปนี้อาจจะไม่ตรงกับเสียง เพราะว่าเกิดการผิดพลาดทางเทคนิคเล็กน้อย yes
ควิดอย่างเนี้ย เฮ้ย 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 ยี่สิบเก้าล้านทุกคนผลใหญ่อันแรกแบบผลิตไว้ละกัน ผลิตไม่ได้ด้วยประเด็นนะโอเคได้แล้วที่เหลือเก็บ โอ้นี่ไง ถึงมันจะเล็กสำหรับผมนะมันเล็กมาก ดี เอามันสามสิบหกกิโลเอง โอ้ เราเก็บไว้ก่อนน้องเก็บไว้ก่อน ถือว่าเราได้นะนี่สำเร็จแล้วเย่ เย่มามาขายทั้งหมดในตัวมันดีกว่า เดี๋ยวเราจะได้เท่าไหร่หนึ่ง สองสาม หกร้อยล้านถือว่าเยอะ ทีนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายนะคะ